คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยหุ้นไทย ช่อง เก้า และช่องตลาดหลักทรัพย์ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ แนวทางวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ แปด ครับ ชุดเจาะวันนี้จัดไปครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสี่ สามสิบแปด สี่สิบแปด แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ